สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะผมก็ตอนนี้มาอยู่กับผมเองนะผมน้ำปั่นสามสองตอนนี้เราก็จะมาเรามาอยู่ในเกมสามศูนย์ศูนย์แปดนะผม วันนี้นะผมผมจะมา ทำอะไรนะผมวันนี้ผมผมจะมาย้อนรอยแต่ละเวอร์ชั่นของสามศูนย์ศูนย์แปดเพื่อทุกคนจะได้รู้กันว่า ว่า ไอห้างอีเกียเนี่ยมันพัฒนามาอย่างไรอย่างไรอะไรอย่างไรนะผมแล้วต้องผ่านประสบการณ์อะไรมามั่ง บางโลก ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ครับเวอร์ชันแรกที่ผมจะจะพาไปก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ เนาะโอเคเราก็กด yes เลยนะผมแล้วก็รอ จนกว่าเกมจะเข้าไปนะโอเคนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่ใน แบบเอิม เวอร์ คือผมลืมบอกไปเลยว่าเวอร์ชันแรกที่ผมจะเล่นก็คือ หนึ่งจุดสี่ นะ นะนะผมโอ้อันนี้เกมเสียงเบามาก โอเคนะผมโอ้ไอไอเกมนี้ผมผมเคยเห็นในในคลิปเมื่อก่อนนะ เคโอมีเพื่อนด้วยตอนนี้เพื่อนเรามีอยู่แค่สองคนสามคน คน คน คนอ้อนี้เราสามารถหยิบหยิบกดหยิบได้ไหม หยิบ กดไม่ได้หรอ หยิบ คือยังไงเนี่ยผม ผมไม่รู้อะ อืม โอเคนะ เวอร์ชันนี้มันมีอะไรปะเนี่ยคือผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีอะไรเลยหรอมั้งโอ้นี้เป็นพื้นโล่งฮะ โอเคพื้นนี่คือบางทีโล่งโจ้งเลย โอเคนะ เวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรมากอ่ะ อ้าวเว้ยอ้าว เฮ้ยกูเอาโต๊ะมาจากไหน เดี๋ยวนะกดกดวางกดเงินนี่เหรอ ลงได้ อ้อกดดีวางเหรอ เดี๋ยวผมจะหยิบยังไงเนี่ยโต๊ะกาแฟ แฟผมไม่คิดว่าอันนี้น่าจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากเนาะ จริง เดี๋ยวเราไปเออเวอร์ชั่นถัดไปกันเลยนะผม อันนี้คือเวอร์ชั่นเออ สอง สองจุดสองนะ ก็ก็คือเวอร์ชั่นสองจุดหนึ่งเนี่ย ก็คือผม จะกดเข้าเล่นสองรอบแล้วนะ แต่ว่าเล่นไม่ได้อะทุกคน มันต้องเล่นแบบ คืออันนี้ผมข้ามไปเวอร์ชันสองจุดสองเลยนะ โอเคนะผม โอเค อ่าฮะ โอ้ นี่มีพนักงานด้วยครับผม ว้าว นี่นะผม อันนี้ซีซีย่อ วิ่งได้เอ้ย หลอดอะไรมีแล้วเหรอ โอเคแล้วผมก็ตอนนี้เออ นี่หนู หยิบของก็คือหยิบนั่นปกติหรือเปล่า ทำไมผมกดหยิบยังไงอ่ะนี่หรอโอ้ยกดหยิบทีเดียวก็ อันนี้เหมือนกันฮะโอเค เรากด อะ เอาเอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ลงโจงเดี๋ยว ทำไมหายอ่ะ เออนี่ไง เบลอ <laughs> เบลอทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาใหม่ โอเค ปั๊บ หายทำไมโต๊ะกาแฟ เกมมันบั๊กบั๊กยังไงไม่รู้ทุกคน ปัก อยู่หลังกูนึกว่าโจโจ้แม่เอ้ย
What?
เห็นไหมเนี่ยนึกว่าโจโจ้มัน อยู่ข้างหลังผม แปะอยู่หลังเหมือนเดิมเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ความยากลำบาก ทีนี้ลองใช้เตียงดูมั่งครับผมเตียงจะเป็นยังไงเนาะ เอออันนี้วางที่เดิม ได้ไหมอันนี้ได้ไหม อ้าวอ้าวโจโจ้เยอะ อีเกียอะไรครับเนี่ย ของเป็นโจโจ้ได้ไง อยู่หลังอีกอะ อะไรวะ คือมีแค่เตียงอันเดียวที่สามารถเออเนี่ยเตียงวางได้
Wow.
ก็คือมันไม่มีอะไรมากเนาะโอ้อันนี้หมดเกม ผู้เล่นคนเดียวโอ้ เคนี่นะผม โอเคอู้นี่อาหารนะผม โอเคเก็บได้อู้ลูกชิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นมีดบอลนะเขาแปลเป็นลูกชิ้นเดี๋ยวเดี๋ยว What the เฮ้ยมีพิซซ่าชิ้นหนึ่งอ่ะอยากเก็บอยากกินอ่ะโอ้ไม่ได้ว่ะ มีจานเปล่าด้วย โอเคน้องผมแล้วตรงนี้ เป็นรูปไฟล์น้องผมกระเป๋า ตู้ตอบ เอออันนี้ได้อยู่ได้ได้ได้อันนี้ได้อยู่น้องผม เออก็พอเล่นได้นะสองสองจุดสองอ่ะ โอเคอันนี้เวอร์ชันเออ สองจุดสามนะโอเคตอนนี้ก็ เกมมันยังโหลดอีกเหรอโอเคเราก็ รอโหลดไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวเราจะ speed คลิปไปพร้อมกันนะโหโอเสียงเราเสียงดังเสียงดังมากต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวเราฟังเดี๋ยวเรา speed คลิปไปกันเลยนะผม โอเคน้อง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะผมสองจุดสามเฮ้ยอันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะแต่ว่า คือไอ้หน้าเมนูอ่ะก็ยังเหมือนเดิมนะ โอเค อ่าฮะ โอ้นี่น้องผมเราเลือกหยิบของเฮ้ยนี่น้องผมไอเวอร์ชันนี้แหละที่ที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เออ นี่ครับ น้องผมนี่เราก็สร้างบ้านได้แล้วใช่ไหมแบบนี้ ปั๊บเข้าให้เออนี่มันต้องอย่างนี้ โอเค ตอนนี้ผมต่อเรียงชั้นแล้ว อะไรวะเนี่ย เนี่ย โอเคผมก็เฮ้ยทำไมเหมือนทำไมเหมือนไอ ตอนที่ไอที่เราเล่นตอนนี้เลยนะเอออันนี้คล้ายๆกันแต่ว่า ต่างกันที่เมนูหรือว่าหน้าต่าง ต่างนะผมโอเคนะผมตอนนี้ก็ การเก็บอาหารนะเป็นไง เดี๋ยวเราพาชม นี่นะผมนี่นะผม โอ้โหนี่เห็นไหมอ๋อลูกชิ้น ลูกชิ้น มีดบอลบอกว่าลูกชิ้นเหรอใครใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ โอเค เฮ้ยอาหารเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นป่ะแอปเปิลซ้อนกันเดี๋ยวกล้วยก็ซ้อนกัน เดี๋ยวบั๊กอะไรครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็อู้เวอร์ชันนี้มีทีวีแล้วเราก็ เราเปิดทีวีได้ยัง โอเคเปิดได้แล้วนะผมยังไม่มีเสียง เสียงเปิดทีวีนะสำหรับเวอร์ชันนี้ เฮ้ยเจอบังเกอร์ว่ะ เจอบังเกอร์โอเคหนุ่มอุ้ยเดี๋ยว คืนนี้มีพนักงานแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติคืนคืนแรกยังไม่มีนะ นะ โอเคหนุ่มนี่เราเราจะวางไม้พาเลทเราจะสร้างบ้านด้วยไม้พาเลท เอ๊ะเดี๋ยวทำไมทำไมกันเป็นแนวนี้ ครับ อ้าวทำไมไม่ทำไมมันไม่สมดุลกัน เดี๋ยวนะ What เขา เขาเล็งตามเมาส์เราปะ What What the man เอ้าทำไมเป็นงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูถามจริง กูฟ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนวตั้งดิแนวตั้ง What the fuck กลายเป็นแนวนอน ผมจะมีอะไรบางคนมาให้ดูนะแปะนี่ ทำได้ไงแล้วก็นี่วิธีเล็งเป็นพื้นนะผมนี่ ทำไปเพื่ออะไรวะ นี่แล้วก็ นี่เออต้องเป็นพื้นนะผมต้องเป็นพื้นต้องเป็นพื้น แล้วก็ปัก โป๊ะเข้าให้แล้วก็นี้นะผม โป๊ะเข้าให้ เพื่ออะไรวะโอเคโอเคนะผมเราไปเวอร์ชันต่อไปกันเลยนะ โอเคนะผมอันนี้ก็เป็นสำหรับเวอร์ชันเออหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ดิสองจุดสี่แล้วนะผมโอเคนะผม อันนี้เวอร์ชัน ที่ผมจำได้คร่าวๆอันนี้อันนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบ April Fool Day เออสี่หนึ่งสองหนึ่งอ่ะน่าจะเกิดมาแล้วนะผมไอไอเวอร์ชันนี้นะสิ ไอสองจุดสี่แหละ แล้วก็แบบเออก็น่าเล่นยังไงไม่รู้นะ หนูแล้วเมนูโอ้โหดูดิคล้ายกันมากแต่ แตกต่างตรงที่หน้าต่างตรงนี้เลยอะทุกคนเนี่ย เห็นไหมกระเป๋าเรามีเพื่อนเล่นไหมเอ้ยมีเพื่อนเล่นนู่น ผมตรงนี้ก็เป็นเสาผุพังนะผมตรง ตรงนี้นะผมผมผมจำผมจำได้คร่าวๆว่าตรงนี้ไอเสาแบบเนี้ยผู้สร้างเขาน่าจะลบไปแล้วนะผมไอเสาแบบเนี้ยเออใช่ ก็คือมันโคตรน่าเสียดายเลยนะ โอเคนะผมก็ โอเคเฮ้ย มันมีคิ้วอะไรนี่หรอ เออกูจำได้เนี่ย ที่ผมสังเกตทำไมสีมันบักบักยังไงไม่รู้นะทุกคน นี่หนูไอคิ้วเนี่ยคือน่าจะมีตั้งแต่เออ ไอสองจุดสี่นะใคร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะโอเคนะผมก็ ก็ การยกแบบนี้ อ่าที่เดิมครับผมแล้วก็อันนี้ คือที่ผมจำได้คร่าวๆน่าจะไม่มีบั๊กอะไรนะสำหรับเวอร์ชันนี้ โอเคนะผมโอ้โห ถามจริงเถอะมันจะไม่มีจริงเหรอ โอเคนะผม ผมก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะสำหรับเวอร์เวอร์ชันนี้ จริงดิเออ ผม มันก็มีโซนกล่องยานะผม โอเค อืมค่อนข้างห่างไกลกัน กัน ไกลโพ้นกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ ไปเวอร์ชั่นต่อไปกันเลยนะผม โอเคนะผมอันนี้ก็เป็นส่วนของเออเวอร์ชั่น สองจุดห้า แล้วนะผมก็ คือคือใครได้เสียงลมอะไรแปลกๆเนี่ยก็คือบ้านผมร้อนนั้นตอนนี้คือร้อนมาก มากนะผมเออนี่นะผมคือสอง สองจุดห้านะผมเขาได้เพิ่มโซนใหม่มาแล้วนะผมเนี่ยโซน โซนเออสไลเดอร์เนาะแล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นโซน เออโซนโซนอะไรไม่รู้นะผมก็ นี่ผมนี่ของเล่นเฮลเบิร์กเข้าครั้งแรกโอ้โห เรียกได้ว่าโคตรดีโคตรดีจริงมีข้าวมากๆมาก ผมชอบนะไอโมเดลของไอ เฮลเบิร์ก สร้างง่ายแล้วก็ไม่ยากด้วย อะไรวะ วันนี้นะผมจอมศักดิ์สิทธิ์ โอเคนะผมทำไมคนรัสเซียมัน มันมาอยู่หมดนี้ด้วย ผมก็ไม่รู้นะผมอ้อเนี่ยโหเขาก็เพิ่มโซนนี้มาด้วย นะแต่แต่ที่เราสังเกตได้ก็คือ สองจุดห้า เนี่ยยังไม่เป็นเลย ถังขยะหลากสีแบบนั้นนะผมคือก็คือยังเป็นถังขยะแบบนี้เหมือนแบบเดิมนี่แหละ ใช่นะผมเนี่ย นะผมการโยนโอ้โห perfect เอามากๆโอ้ถังขยะล้ม ลบไม้พาเลทผมคิดว่า ยังไงผมว่าไม่มีบั๊กเลยมั้ง จริงอ่ะ นะถ้าถ้าอีเกียเนี่ยไม่พัฒนามามาถึงตอนนี้ผมคิดว่า อีเกียนะน่าจะเป็นเกมใครๆเขาก็ไม่มีใครเล่นกันหรอกเออใช่ก็มองว่า ไม่มีอะไรจริง แต่ว่าดี แต่ว่าเกมมันพัฒนามาถึงตอนนี้ก็ ดีนะทุกคน โอเคนะผมสำหรับ สองจุดห้า ก็ ไม่มีอะไรมากนะผมแต่ว่าหน้าตาเอ้ยนี่ไงมันเป็นหน้าตาแบบ ขาวดำแบบนี้นะผมเออหัว เจ๋งแล้วก็ตรงนี้ setting รอเก็บอาหารก็เป็นแบบนี้แล้วเช่นเคยนะผม โอเคนะผม นี่นะผมแล้วก็ไปเวอร์เวอร์ชั่นต่อไปกันเลยนะผม โอเคนะผมอันนี้ก็คือโหมดสุดท้ายของในวันนี้นะผมก็คือ โหมด สองจุดเจ็ด นี่เองนะครับผม ก็คือโหมดโหมดนี้เนี่ย เอาตรงๆนะก็คือเป็นโหมด ก็คือเป็นโหมดที่ผมน่าจะเพิ่งเล่นแบบ สองศูนย์แปดครั้งแรกนะทุกคน เนี่ยไอโหมดเนี้ย ใช่ โหมดนี้แหละผมเล่นสองศูนย์แปดครั้งแรก แรกคือแบบ อ๋อนี่ไง ที่เขาไม่ได้เพิ่มมาอย่างเดียวก็คือไอโซนตรงนี้นะผม แล้วก็โซนตรงนี้นะผม ผมผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไอโซนที่มีแบบไฟจีนติดอยู่นะเดี๋ยวโอ๊ย ไม่นะ พนักงาน ผมเจอพนักงานไม่อะ โอ้ โอเค แล้วเขาเนี่ย โอเคนะผมก็ สำหรับในวันนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมอย่า โอ้ย ก็สำหรับวันนี้ นี้ผมขอไปก่อนนะผมขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย